สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ก็จะกลับไปร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วครับ ไปซื้อเครื่อง คั้นน้ำอ้อยนะครับ จาก อำเภอวังน้อยนะครับ จังหวัด อยุธยานะครับ F3 800 Pro นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ากลับไปแล้ว วันที่ไปขายนะครับ มีการขีดน้ำอ้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอาจจะ ถ้ามีเวลานะถ้ามีคนถ่ายให้นะฮะก็อาจจะ รีวิวให้ดูนะครับ รีวิวให้ดู นะครับหรืออาจจะรีวิวเครื่องเปล่าตอนยังไม่คั้นนะครับถ้ามีเวลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ขับรถกลับบ้านก็ ชวนคุยครับผม <laughs> วันนี้ได้ตอน ขามานะครับ ขามาก็ได้แวะกินข้าวแล้วก็พูดคุยกับ ลุงนะครับ ที่ขายน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ ข้างทางตรงอำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับ มันติดเขตอำเภอเมืองนะฮะออกจากเมืองมาประมาณ20กว่าโลได้นะครับ ก็ได้พูดคุยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการขายดีไหมปีนี้แกบอกโอ้โหแย่มากนะครับปีนี้ ทั้งเจอวิกฤตของ วิกฤตเยอะครับ วิกฤตของเหตุการณ์ที่โคราชนะครับ ตอนช่วงเดือนที่ มีการยิงกันที่เทอร์มินอลนะฮะ ช่วงนั้นคนก็จะเงียบไปพักหนึ่งนะครับ ต่างคนต่าง ซึมเศร้านะแล้วก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกันนะช่วงนั้นนะเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนกุมภานะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเหตุการณ์ มาถึง โควิดนะครับ มาถึงโควิดอีก นะครับ ก็ซ้ำร้ายลงไปใหญ่เลยก็ ทุกคนกักตัวนะครับกักตัวแล้วก็ไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ แล้วก็แกว่าเรื่องของเจาะถนนขุดถนนทำถนนอีกนะครับทำ โครงสร้างพื้นฐานนะครับของประเทศอีกนะในโคราชก็ทำเยอะเหมือนกันนะหลายจังหวัดในภาคอีสานทุกภาคนะครับ ทุกภาคนะก็มีการทำเรื่องของ เครือข่ายโลจิสติกนะการขนส่งนะครับ รัฐบาลชุดนี้ก็ในแง่ดีก็มีเรื่องนี้นะที่เด่นชัดขึ้นมานะครับ เรื่องของการทำ ระบบขนส่งให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงนะ6 โมงแล้วนะครับ6 โมงเย็น เกือบ 6 โมงนะแต่ เริ่มจะพลบค่ำนะเริ่มจะพลบค่ำ ยังไม่ว่ายังไม่6 โมง อีกสักนิดหนึ่งมัน5 โมงกว่า ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สระบุรีนะครับ ผ่านตัวเมืองมาแล้วนะครับตอนนี้ออกมานอกเมืองก็ตรงนี้เป็น แมคโครนะครับแมคโคร ตรงนี้เป็นแมคโคร ตอนนี้อยู่ในทางขนานนะครับทางขนาน8เลนนะครับ ทางขนาน8เลนระหว่าง สระบุรีนะไป โคราชนะครับไปนครราชสีมา คลิปนี้ก็ ชวนคุยครับ <laughs> ชวนคุย ไม่ได้มีประเด็นอะไร ชัดเจนเท่าไหร่นะก็ชวนคุยไปเรื่อยตามภาษาผมนะครับ ก็ ให้มันมีสาระก็เดี๋ยว เอาเป็น เรื่องของราคานะครับราคา ต่อกลับมาที่เรื่องของน้ำอ้อยนะครับแกบอกว่าที่โคราชนะครับ คือคนโคราชอ่ะ ปลูกอ้อยน้อยมากนะครับปลูกอ้อยน้อยเพราะนั้นต้องรับนะครับมาจากจังหวัดอื่นนะครับเช่น ในภาคกลาง อ้อยคั้นน้ำหนองเสือนะในกลุ่มพวกนั้นนะฮะ แล้วก็ทางสระบุรี นะครับ บางทีก็วิ่งไปเอาขอนแก่นนะครับแต่สำหรับผมที่ผมอยู่นะผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ยโสก็มีปลูกเยอะ ยโส กาฬสินธุ์มหาสารคามในร้อยเอ็ดเองก็มีปลูก เยอะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอ้อย ขาดช่วงนะผมมีสามารถมีขายตลอดแม้แต่ในหมู่บ้านผมเอง มีคนปลูกเยอะนะครับมีคนปลูกเยอะเหมือนกัน นะครับหมู่บ้านใกล้เคียงก็มีเหมือนกันนะครับหลายหลายไร่นะครับ เพราะนั้นเรื่องของ อ้อยผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าที่โคราชนะครับ มีปัญหาเรื่องของ อ้อยขาดแล้ว ให้เขามาส่งเนี่ยนะฮะ6 บาทเนี่ยกิโลกรัมละ6 บาทอย่างเงี้ยมันก็มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะฮะ ไปรับหน้าสวนก็บางที5 บาทนะที่ลุงแกบอกมานะครับ เมื่อช่วงประมาณบ่ายหนึ่งนะที่ผมคุยกับแกนะครับตอนขามาอยุธยานะครับ แล้วก็เพราะนั้น พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่โคราชนะครับเขาจะลดไซส์นะครับลดขนาดความจุของขวดที่บรรจุน้ำอ้อยขายนะครับ ก็โดยตอนเนี้ยเขาลดมาที่ ขวดละ20 บาทครับลดมาที่300 ซีซีกันซะส่วนใหญ่เลยนะฮะแต่จะมีบางเจ้านะที่ขาย320 ซีซีนะครับเช่นลุงนะลุงคนที่ผมไปถ่ายมาเมื่อคลิปตอนกลางวันนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็แกบอกว่ามัน ต้นทุนมันแพงแล้วมันแพงอย่างเงี้ยมานานนะครับ แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยนะครับ เยอะขึ้นเอาเยอะจริงๆครับผมขี่ผ่านผมเจอหลายร้านมากนะครับ เยอะมากนะครับ โดยพื้นฐานก็มาจากคนที่ชอบกินด้วยนะก็ แกบอกว่ามีปริญญาตรีจบมาแล้วมาขายเหมือนกันคือตกงานนะครับมาขายน้ำอ้อยสดแกบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากแล้วก็ คราวนี้มันทำให้ส่วนแบ่งการตลาดนะครับมันเยอะขึ้นนะครับยอดขายก็อาจจะได้น้อยลงนะ จุดที่ขายก็ ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะฮะเพราะมันมีเยอะมากขึ้นไม่รู้เมียผมจะเต็มตอนไหนนะผมจะถ่ายแล้วก็อาจจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ มันจะเป็นนะมันจำเป็นต้องลดปริมาณลงแต่แกก็มีลูกค้าประจำนะครับมีลูกค้าประจำซึ่งเป็นลูกค้าเก่าๆแก ถ้าเป็นลดมากกว่านี้ก็ไม่ได้ <laughs> มีลูกค้าประจำอยู่แกก็ จะแม็กสุดที่อะไรเขาเรียกมินนะมินลดขนาดไซส์นะลงมาที่ ขวดละ20 บาทลงมาที่แกบอกว่าจะเต็มที่สุดแค่320 ซีซีนะครับเจ้าอื่นไปที่300 ซีซีไปแล้วนะครับ นะส่วนของผมนะผมขายที่101นะ20 บาทนะครับขายอยู่ใช้ขวด400 ซีซีนะครับ ขวดหาซื้อได้จากร้านมีคลิปผมที่ลงไปนะฮะมีชื่อร้านเบอร์โทรร้านแล้วก็มีการรีวิวการไปซื้อขายนะครับที่ นี่ในตัวเมืองร้อยเอ็ด รอบบึงพลานชัยนะครับบึงพลานชัยก็จะมีร้านอยู่นะผมจำชื่อร้านไม่ได้แต่ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะลองกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมก็ไม่เก่าเท่าไหร่นะประมาณเดือนได้มั้งประมาณเดือนได้นะครับ ผมลงไว้ว่าผมไปซื้อแล้วก็ ที่ร้านมีลักษณะขวดแบบไหนบ้างนะครับ ที่ผมขายนะผมขายทั้งขวดละ10 บาทและ20 บาทนะครับ10 บาทผมใช้เป็น200 ซีซีนะครับ แล้วก็20 บาทผมใช้เป็น400 ซีซีนะครับ คราวนี้กลับมาที่ลุงต่อนะครับลุงว่าโอ้แย่มากเลยเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้นะก็คือไม่ได้หวังรวยหวังแค่แบบว่าให้เลี้ยงครอบครัวได้ให้พออยู่รอดแกบอกว่ามันแย่ ไม่ใช่แย่แย่แย่ธรรมดานะแกบอกว่าแย่มากแกพูดแบบโอ้น้ำเสียงแบบว่า แย่มากอะคือปีนี้มันแย่ทั้งปีจริงๆทั้งโรคระบาดทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรทุกอย่างนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้แกนะสู้ๆอาชีพเดียวกันนะครับก็ได้พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนสนทนาทัศนะต่างๆนะครับ ส่วน ขากลับนะครับตอนนี้ขากลับก่อนหน้านี้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมก็ได้ แวะคุยเจอร้านน้ำอ้อยนะก็คืออยู่ตรงหน้า สถานีไฟฟ้านะครับ อำเภอวังน้อยนะครับจังหวัด อยุธยานะครับก็ได้พูดคุย นะครับได้แวะซื้อ นะครับแล้วก็ได้พูดคุย แลกเปลี่ยนทัศนะกันนะก็แกก็เฮฮา ถามไปถามมาแกก็ดู YouTube ผมเหมือนกัน <laughs> ดู YouTube ไอ้ที่ผมไปขายในตลาดนัดโพชัยอ่ะแกว่าโอ้ยคนนี้คนนี้แล้วที่สำคัญ บ้านหมู่บ้านที่ผมอยู่แกก็รู้จักนะครับหมู่บ้านเมียก็อยู่ใกล้ๆกันนะตำบลโพนทองอำเภอโพนทองนะครับคุยไปคุยมาเอ้า <laughs> คนที่เคยแบบว่าเคยไปอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับก็คือผมเป็นคนโคราชนะครับแต่ผมมีภรรยาอยู่ที่ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งแกก็ภรรยาแกก็อยู่ในละแวกนั้นนะแกก็เคยไปบ่อยๆนะครับ เมมจะเต็มหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ <laughs> รถผมไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะก็ มันเก่านะเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน ข้างขวาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุก็เปลี่ยนไปเคลมประกันนะส่วนข้างซ้ายนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันเริ่มไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรนะครับรถผม7ปีแล้วฮะ7ปีแล้ววิ่งเกือบ 100,000 กิโลถือว่าวิ่งน้อยนะ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับรถ7ปีวิ่ง 100,000 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยแต่ก็ ผมทำงานบริษัทนะเพิ่งจะมาได้ใช้แบบเยอะจริงๆช่วง2ปีหลังนะครับ นะฮะ ก็เป็นเพื่อนถือว่าเป็นเพื่อนผมกลับบ้านแล้วกันนะครับผมจะได้ <laughs> ไม่เหงานะครับ อะไรที่ผมพูดแล้วมันไร้สาระมันไม่มีประโยชน์ก็ <laughs> ครับ ละละไปนะจับอันที่มันอะไรที่เอาไปใช้ได้นะครับ ส่วนลุง